โอกาสดากลับมาหาพี่เถิดอย่าตะเลิดหลีกหนีหนีไป โทษที่รักเจ้ามาแค่ไหนที่ยังยกให้ไร่ตั้ง2 ตารางวา บ้านของเรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โตเป็นตึกบางกะโลแต่ยังไม่มุงหลังคาเจ้าอยู่ไม่ได้ใช่ไหมแก้วตาจึงจากพี่ยามาอยู่หลังคาสีแดงพี่เที่ยวตามหาไม่เจอขวัญตาสักทีกรุงเทพเดี๋ยวนี้มันมีแต่สีและแสงต้องยืนรันทดหมดเรี่ยวหมดแรงตามหาแม่ไอ้แดงที่ยังไม่เห็นจะเจอรีบกลับเถิดนามามุงหลังคาด้วยกันไม่ต้องอายฉันเพราะมีแต่ฉันกับเธอ กลางคืนนอนฝันกลางวันนอนเพ้อดึกดึกละเมออีตอนน้ำค้างมันลง โอกาสดากลับมาหาพี่เถิดอย่าตะเลิดหลีกหนีหนีไป โทษที่รักเจ้ามาแค่ไหนที่ยังยกให้ไร่ตั้ง2 ตารางวา บ้านของเรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โตเป็นตึกบางกะโลแต่ยังไม่มุงหลังคาเจ้าอยู่ไม่ได้ใช่ไหมแก้วตาจึงจากพี่ยามาอยู่หลังคาสีแดงพี่เที่ยวตามหาไม่เจอขวัญตาสักทีกรุงเทพเดี๋ยวนี้มันมีแต่สีและแสงต้องยืนรันทดหมดเรี่ยวหมดแรงตามหาแม่ไอ้แดงที่ยังไม่เห็นจะเจอรีบกลับเถิดนามามุงหลังคาด้วยกันไม่ต้องอายฉันเพราะมีแต่ฉันกับเธอ กลางคืนนอนฝันกลางวันนอนเพ้อดึกดึกละเมออีตอนน้ำค้างมันลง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 
ค่ะนางฟ้าวังใหม่ วันนี้จะมาทำท่าดิบค่ะ ท่าดิบเพลง
หลังคาแดง
หลังคาแดงของอาจารย์สาอาจารย์เจียมจิตค่ะ มี5 8ค่ะ 8ที่1เริ่ม 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 8ที่ 2 1 และ 2 3 4 5 6 7 และ 8 8ที่ 3 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 8ที่ 4 1 2 3 และ 4 5 6 7 8 8ที่ 5 1 2 3 4 5 และ 6 7 และ 8
เริ่ม8 1ใหม่
เริ่ม8 1 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 8ที่ 2 1 และ 2 3 4 5 6 7 และ 8 8 3 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 8 4 1 2 3 และ 4 5 6 7 8
8 5
8 5 1 2 3 4 5 และ 6 7 และ 8
เริ่ม8 1ใหม่
8ที่ 1 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8
8ที่ 2
และ 2 3 4 5 6 7 และ 8 8 3 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 8 4 1 2 3 และ 4 5 6 7 8 8 5 1 2 3 4 5 และ 6 7 และ 8
โอเคนะคะ โอเคนะคะ
สวัสดีค่ะ